ไปแล้วนะคะ
It's a secure bus.
ตะลอนอีก หนึ่งวัน
You swipe in here.
All right.
ตะลอน อีกหนึ่งวันให้ดูข้างหน้า
And then in the side then straight down to the driveway.
วันนี้ไปคัน
โอ้
All right. So they do your
เดียว
นิมนต์พระมาสองหัวสององค์
security here.
<laughs> นั่งอยู่ข้างหน้า
เฟลเออ
What?
Call you.
Ready? Where we
Are you
No, I'm
going?
ready?
ready.
Are you ready?
I'm ready. I'm ready, boy.
Where we go?
Where we going?
This way.
This way.
เดี๋ยวไปเจอกันตรง
Bristol.
จุดหมายปลายทางนะคะเพื่อน
Bristol.
It's in the Bristol area.
Papa. Say hello. Come here.
Buddha Buddha in front, <laughs> two Buddha in front.
Yeah.
ถึงที่หมายแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ที่ไหนไม่รู้เขาพาไปไหนไม่รู้ เขาพาไปปล่อยเขาก็ไม่รู้ เดี๋ยวให้ดูกล้องหน้า
ตามก้น
Grand Canyon <laughs> English Grand Canyon บรรยากาศตรงนี้ลานจอดรถก่อนนะ
มาอมตะนคร
Slide.
เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเมืองนะคะ เราจะเดินลงไปนะคะเพื่อนดูทางเดินชาดเขาปีนเขาบนนู้นเหมาะสำหรับปีนเขาเลย climbing
Come on, Phil.
He fell over.
บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อน What they call this one? A shadow.
Cheddar,
Shadow.
Cheddar Gorge.
Shadow Ghost.
Yeah.
My God.
See that? Cheddar.
Shadow Ghost.
Cheddar. What about cheddar cheese?
Shadow.
Like that. Welcome to Cheddar Gorge.
That's one thing what's never appealed to me, innit? Caving.
Yeah. Yeah.
Oh, that is a
Too claustrophobic.
นี่นะคะเมืองนี้นะคะ Cheddar Gorge Cheddar Gorge Cheddar ฮะ Again you ในเมืองก็จะมีร้านไอศครีม ร้านกาแฟนะคะเพื่อนๆ
Ice cream.
Well, they're all closed.
Are they? Oh, they even work here?
Well, God's Cave's closed. If that's closed,
ร้านสวีตี้สวีตี้ร้านขนมหวานนะคะ
You've been making arrangements for like that.
Many tasty.
นี่ <laughs> Ice cream. One more ice cream today. No bird today.
No bird yet.
Iguana. They close the cave.
Oh yeah.
I got new two new one. Oh, they not open the cave. น่ารักนะสองคนเนี้ยนั่งคุยกันบ้านสวย ดูร้านกาแฟมีแต่น่ารักน่ารักเลย โอ้ยเอ้ย <laughs> ร้านกาแฟน่ารักมากค่ะเพื่อน
โอ้ยไทยเอาพอส่งคิวกัน
<laughs>
Some cheese.
No.
No fish.
มักหลาย
Philip, cheese!
มักหลาย <laughs>
Look at this old cheese. See, right, look at the mould on it. Why? Why would you eat it?
เออ
ก็หมักเหมือนปลาร้าแหละเอา
เออ
เสียมาหมัก
Yeah. And then, see, look, you get even get a mouse on the cheese.
It's good. It's good cheese with the mouth.
A mouse in the house.
เอาสตีฟยังไม่นี่เลยเหรอ เฮ้ยมีแต่น่ารักน่ารักเลย
ไหน over there, is it? See?
ขวัญมานี่ขวัญต้องชอบตายเลยแบบนี้ โอ้โห มีแต่น่ารักน่ารักเลยอ่ะ
อืม สวยมาก
ขวัญมาขนไปหมดเลยนะเนี่ยแต่ขวัญมาเนี่ย เดินตามพระเอกเรานะคะ
Shopping, shopping. You want to cross over?
พากันเดินเข้าป่านะคะ เข้าป่า โอ้ราคาก็ไม่เบานะ 60-70 มีแต่ของสวยๆเลย มีแต่พวกนี้เนาะ เข็มกัดดูนี่ มีแต่สวยๆเลยนะคะ อุ๊ยอันนี้น่ารักอะ เท่าไหร่คะเนี่ย ขวัญมันชอบแบบนี้ 30 บาท ราคาสู้ไม่ไหว มันเป็นที่ท่องเที่ยว Thank you.
อันนี้เป็นเมือง กรอสซัมเบอรีนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นเมืองที่ คล้ายๆเกาะพะงันบ้านเราเนาะ เมืองท่องเที่ยวของ เทศกาลดนตรีอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะมีแบบ art เยอะหน่อย ดูการแต่งตัวของแต่ละคนนะคะ เพราะว่า มันจะเป็น art อุ้ย แบบวันไหน
Oh yeah.
เมืองแห่ง art นะคะเพื่อนๆ การแต่งตัวของที่นี่เขาต่างจากที่อื่นนะ ไม่ว่าจะเป็นคนแก่หรือว่าวัยรุ่น
Free plastic bucket. Free plastic bucket, help yourself.
<laughs>
Free plastic bucket.
What is that for? โอ้ดูเสื้อผ้าพี่เพนสีสวยๆเออ
สีสด
แล้วเขายืนรออะไรกันเนี่ย คิวอะไรเบเกอรี่ เวท
What we do now?
Walk one round ไหม ไปเดินสักรอบนึงแล้วค่อยกลับ
What we doing?
One walk, just walk one round, walk round then come here. มาถึงแล้วต้องเดินดูนะ
Alright, through the belt.
Talking about the hand sanitizer.
Oh, okay.
บรรยากาศเหมือนเกาะพะงันบ้านเราเลย <laughs> แต่คนแต่งตัวแปลกๆแฟนซีแฟนซี พี่เพนเห็นไหมเขามีคนดูหมอดูตำราอยู่นะ โอ้ยรูปนี้สวยมากเนี่ย พระนารายณ์ อะไรไม่รู้ เป็นบ้านอะไรไม่รู้ Assembly room. It's gonna be shop. Only shop.
Gallery. Art shop. No?
Art shop. All art นะ Art. แบตจะหมดแล้ว เดี๋ยวขอลาคลิปไปแค่นี้ก่อนนะคะ ลาคลิปไปกับรูปนี่แหละวิดีโอ shop art art นี่แหละ ก็ประมาณ feeling ประมาณเกาะพะงันบ้านเราเลยนะคะเพื่อน อยากให้เห็นคนแต่งตัวจังเลยยังถ่ายไม่ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวมีโอกาสจะถ่ายรูปคนที่นี่นะคะ การแต่งตัวของคนที่นี่ให้ ก็ขอลาไปแค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ